เดี๋ยวท่านสมหวังครับเดี๋ยวนี้ผมรู้รู้สึกแบบว่าบางครั้ง บางครั้งเวลาผม หาอะไรบางบางอย่างหรือของมัน หายไปเนี่ยผมนึกเออดีละหายถ้าได้ก็จะได้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องไปมี สบายดี ถ้าเกิดสมหวังเกิดได้มาเออเป็นผลพลอยได้ที่ดีไปเพราะได้ก็ดีไม่ได้ก็ดี เราอยู่ในจุดยืนที่ดีอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านสมหวังครับ เราจะสบายใจ อย่างสมมติว่าถ้าเรา เอ่อ ขายของเกิดขายได้เออก็ดีเหมือนกันวันนี้ขายได้ ถ้าเกิดขายไม่ได้ก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องยุ่งยากจะได้ไม่ต้องซื้อของเพิ่มไม่ต้องดิ้นรนต่อ ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายอะไรแบบนั้นผมนึกไปอย่างนั้นซะแล้วเดี๋ยวนี้ แบบสบายๆอย่างบางทีเปิดตู้เย็นมาของที่เราต้องการจะกินพอไม่มีก็เออดีแล้วไม่ต้องกิน
ข้างในเธอคุยเบาๆหน่อยนะเสียง
ครับครับตอนนี้เสียงดังไปหน่อย ผู้ปกครองบอกคุยเบาๆหน่อย
ยิ่งพูดยิ่งแบบเต็มเสียง
เสียงเสียงเต็มแล้วท่านอย่างนี้ได้ยินไหมครับท่าน
ได้ยินได้ยินได้ยินแปดสิบเก้าสิบแล้ว
โอเค โอเคครับเอาแค่นี้ผม ให้รู้สึกเพราะว่าได้สติไงได้รับคำเตือนจากผู้ปก ปกครอง
ยิ่งพูดยิ่งดัง
ก็ต้อง ทำให้ดีขึ้นคอยจะเสียงดังเพราะการพูดเนี่ย เวลาเข้าเส้นแล้ว
ท่านพาดพิงนะ
ไม่รู้
พาดพิง
ครับ
ท่านพูดพาดพิงก็เลยโดนเตือนนะ
บอกว่าเสียงดัง
ไปพูดถึงตู้เย็น
เสียง
ฟ้อง
ไปพูดถึง
ดังไป
เสียงมันก็ไม่ต้องฟ้องเขาหรอก
ตู้เย็นไม่ได้ ตู้เย็นนี่มาพาดพิงแม่บ้านนะอย่าพูด
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับอ๋อต้องต้องต้องพูดถึงลิ้นชักใช่ไหมตู้เย็นพูดไม่ได้ <laughs> โอเคโอเค เพราะเพราะผมต้องปรับตัวให้ มีก็ได้ไม่มีก็ดีเหมือนอยู่ก็ได้ตายก็ดี เหมือนกับบางทีเรารักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเกิด อ่า หายเออก็ดีแล้วที่รักษาหายเกิดไม่ไม่หายก็เออดีละเป็นอยู่อย่างนี้ก็ดีจะไม่เป็นมากกว่านี้กันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันสองวันนี้ผมมีความสุขขึ้นเยอะแล้วอย่างไปโรงพยาบาลเมื่อวันซืนเนี่ยปกติผมจะต้อง มีความทุรนทุรายหาเพื่อน คุยที่จะ อ่าเพื่อจะ ดับความเครียดคุยเป็นเพื่อนคนโน้นคนนี้จนภรรยาบอกว่า อยู่เฉยๆมันก็ได้ไม่ต้อง คุยกับคนโน้นคนนี้เราไม่รู้จักเขาไปคุยทำไมน่ารำคาญดูเหมือนคนเสียสติ แต่ผมไปเมื่อสองวันก่อนนี้ สบายเงียบเรียบร้อยเป็นเด็กดีของภรรยาเลยครับท่าน อยู่ในโอวาทของผู้ผู้ปกครองทุกอย่างเลยเรียบร้อยเป็นงั้น ดีขึ้นครับ ผมแสดงว่าผมเข้าธรรมะนี่เข้าเส้นนะครับ ท่านสมหวัง อ่า ให้ไปบ้าง อาจารย์ปู่ให้ไปบ้าง ผมก็เก็บ เก็บ เก็บไว้มาปรับปรุงตัวเอง เก็บมาแต่งตัว เก็บมาแต่งจิตวิญญาณให้มีความ อ่า สง่างามยิ่งขึ้นนะครับท่าน ธรรมะก็ดีอย่างเงี้ยครับท่าน
เพิ่มเติมให้นิดนึงไหม
ได้ได้เชิญครับ เชิญ
ถ้ามัน เอ่อ เจ็บปวด หาบ้างบางส่วนเนี่ย หรือจะเจ็บมากเจ็บน้อยเนี่ย อ่าเราก็คิดซะว่าเออก็ดีเหมือนกันเราจะได้ หมดเวรหมดกรรมก็ดี อ่าที่เราทำตั้งเวรตั้งกรรมไว้ก็ให้มันเจ็บซะให้เข็ด วันหลังจะได้ไม่ทำ เออมันก็ดีงั้นอ่าเดี๋ยวเพิ่มดีไปอีกดีนี่
ครับ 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 เพิ่มดีไปอีกดี ตัว ตัว เพิ่มดอเด็กอีกตัวสระอีอีกตัวนึงก็เป็นสี่ส่วนแล้ว <laughs> เป็นสี่คู่ <laughs> สี่ สี่คู่สี่บุรุษแล้วป่ะ ไอ้ ปรับตัวปรับใจ นี่เอ่อ และบางที หิวอะไรสักอย่าง พอไปปุ๊บ โอ้ ไม่มี ไม่มี ไม่เป็นไร เราจะได้ไม่ต้องกิน เพราะทุกวันนี้น้ำหนักก็เพิ่มอยู่แล้ว ลดลดไปซะมั่ง อะไรเงี้ย เออ ชีวิต ชีวิตอยู่กับ ต้อง ต้องเติมความพอดีให้กับ จิตวิญญาณเสมอ จะเป็นความว่างก็เติม ความไม่ว่างก็เติม เติมเข้าไว้ คุณธรรมเติมเข้าไป สมาธิปัญญาเติมเข้าไป แต่เรื่อง อกุศลนะอย่าเติม พยายามละละ เป็นอย่างนั้น ท่านสมหวังจะคุยก็คุยได้เลยครับ ที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมเห็นไม่มีใครพูด เลยก็เลยพูดบ้าง แต่ถ้าท่านพูดเนี่ย ผมก็จะได้เบาแรง ผมเพราะว่าอยู่ในช่วงของการบันทึกเสียงเนี่ย ตอนเนี้ย เชิญครับ ท่านสมหวัง ไม่มีอะไรจะคุย ถ้าไม่มีอะไรจะคุยก็เชิญท่านอาจารย์ปู่คุยเลย เติมเลย เติมย้ำเติมเอาสิ่ง ที่ ความบกพร่องของเรานี่แหละที่ทำให้เกิด ทุกข์อะทำยังไงให้ ตักตวงความทุกข์ออกไปทิ้งออกไปละวางแบบไหนเชิญครับท่าน
อ่ามาชวนให้เรา เสียงานซะงั้น เอาเอาเอา ได้อย่างเสียอย่าง อาจารย์สมหวังเชิญ แต่ถึงยังไงสิ่งที่ได้ก็คุ้มเนาะ
ครับครับท่าน
เพราะว่า เรื่องทางโลกงานทางโลก ทำมาเยอะแล้ว
ครับ
ส่วนทางธรรมเนี่ย ถ้าเราเข้า เข้าไปหามากๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องบวกทางบวก เพราะว่าทางโลกเนี่ยเมื่อเต็มแล้วเนี่ย เติมไปก็เป็นของคนอื่น นะ แต่ถ้าทางธรรมเนี่ยเราเติมไปเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นของเรา เพราะว่าอริยะ กุศลเนี่ย มันมันเติมกันได้เรื่อยๆจนจนถึงนิพพาน เพราะว่าถ้าหากว่าเรา ให้ธรรมทาน
มีซุปกลางวันเธอจะกินซุปเขาไหม
ที่เรียกว่าจาคะเนี่ย
กินอีกเหรอ
วัตถุทานธรรมทานอภัยทาน
กินซุปอีกเหรอ
มันเป็นเรื่องของ
กินกับอะไร
การการให้ที่
เนี่ยสกปรกแล้วเธอทำไมไม่ทิ้ง
เป็น
โอ้ย
เป็นปฏิมาของ อนาคาเนาะ ส่วนจะปฏิมาไปเรื่อยๆเนี่ย จนกระทั่งชีวิต ดับขันธ์เนี่ย อันนั้นก็เป็นเรื่องของธาตุธาตุขันธ์ แต่ทาง ทางธรรมเนี่ยทางที่พุทธองค์ได้ค้นพบ อันนี้เป็นเรื่องของอริยะ เป็นเรื่องของการหลุดพ้นเส้นทางที่หลุดพ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใคร ประดับคำสอนชาไป ไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งหรือสองข้อข้อครึ่งก็ตาม ซึ่งเป็นเรื่องดีทั้งนั้นที่ที่ ที่เราเข้าใจในคำ ของผู้ทักผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย ผู้ตื่นก็คือตื่นในธรรมชาติ ผู้รู้ก็รู้ในธรรมชาติ ผู้เบิกบานก็คือเข้าใจธรรมชาติ อ่า ตรงเนี้ยนะ ก็อยากจะฝาก ว่าถ้าเรา รู้เราตื่นเราเบิกบานแล้วเนี่ย ก็ บอกต่อไป ว่าเรารู้อะไรตื่นอะไรเบิกบานอะไรใช่ไหม
ครับท่าน
เออตรงนี้นะอ่า แต่แล้วแต่วินัยต่อได้เลย
ก็รู้ ก็ความเบิกบานก็ได้ยินได้ฟังก็เก็บไป ปฏิบัติให้รู้ยิ่งขึ้น ท่านสมหวังเสริมได้เลยครับท่าน ท่านสมหวังได้ยินไหมครับ สิ่งสิ่งเบิกบานเหล่านี้แหละครับที่ผมจะนำไป เผยแผ่ เพราะคำที่ท่านอาจารย์ปู่ กล่าวออกมาก็ ใครได้ยินได้ฟังแล้วก็จะเกิดสติเกิดปัญญา ที่มีความกัดกลุ้มใจก็จะได้รู้ว่านี่แหละ เป็นไปอย่างนั้นเองสิ่งนี้ เกิดเพราะเหตุนี้เหตุนี้เกิดเพราะสิ่งนี้อะไรอย่างนั้นนะครับท่าน ก็จะได้รู้และก็จะได้รู้ว่า ทางโลก ยิ่งสร้างเท่าไรก็เป็นของคนอื่นแต่ถ้าทางธรรม ธรรมะนี่สร้างเท่าไรก็จะเป็น อของตน เพราะว่าสิ่งที่จะเอาไปได้นั้นก็คือบุญกุศลนั่นเองครับเนี่ยผมก็ได้ตรงนี้นะครับ เอามาบอกและใครได้ยินถึงตอนนี้ด้วยเขาก็จะได้ยิ่งอ๋อ จะได้เห็นด้วยไปกับเรา เราก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยครับท่าน ครับ ก็ต่อกันได้เลยนะครับใครจะต่ออย่างไรขอเชิญแล้วครับ ก็ก็ ก็ดีอยู่ อืม